งอ่ะ
ฮะ ฮะ
เพราะเจ้าเลย
พี่นางฟ้า
ฮะ
โอ้โห โอ้ย โตโต
อืม
นี่เจ้าไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเหรอ
เขาจะนอนได้ยังไงล่ะ ตอนแรกหมออีบอกว่าจะรักษาป๋อหนาน แต่ว่าตอนนี้ท่านหมออีกลับคำไปเป็นอีกอย่างแล้วเพราะป๋อหนานกินโสมเขา ข้าหงุดหงิดจริงๆเลย ชีวิตของเขาไม่มีค่า ถึงเทียบกับโสมได้เลยเหรอ
นั่นจะโทษอารองข้าคงไม่ได้หรอก เขาใช้ความพยายามมากในการหาโสมนะ เขาถนอมมันเหมือนกับลูกของเขาเลย ไม่กล้าแตะต้องแต่กลับถูกกินโดยป๋อหนาน ดูจากอารมณ์ของอารองเนี่ยเจ้าควรจะดีใจที่เขาไม่ได้ฆ่าป๋อหนานมากกว่านะ
หยุดปกป้องเขาเลย เขานิสัยแย่มาก เหมือนตาเล็กๆของเขา สมุนไพรก็ต้องนำมาใช้สำหรับผู้ป่วย ปอหนานเป็นคนไข้ เขาใช้ประโยชน์สูงสุดจากโสมด้วยการกิน
โตโต คิดอะไรอยู่เหรอ
ข้าคิดว่า มันจะต้องมีทางอื่น ที่ทำให้อารมณ์ของเจ้าเปลี่ยนใจ
แม่นางหลิว เจ้าไปเดินรอบโกดังเมื่อกี้นี้เจ้าหาอะไรอยู่เหรอ
ข้าบอกท่านไม่เข้าใจ ยังไงก็ตามข้าก็อยากจะขอบคุณท่าน ที่ท่านให้โอกาสข้าเยี่ยมชมโกดังร้านว่านเป่าใจ ข้าได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วข้าขออำลาท่านที่นี่ คุณชายรองดูแลตัวเองด้วย
อำลาเหรอ แม่นางหลิวข้าทำอะไรผิดไปเหรอทำไมเจ้าถึงไม่อยากเจอข้าล่ะ
คุณชายรองท่านไม่ได้ผิด ชะตาข้าบางเหมือนกระดาษ พวกเราถูกลิขิตไว้แล้ว หลังจากวันนี้ข้าจะบวชเป็นแม่ชีและใช้ชีวิตอย่างสันโดษ ข้าจะสวดมนต์ให้ท่าน
ไม่นะข้าไม่เห็นด้วย แม่นางหลิวให้เวลาข้าหน่อยข้าสาบานข้าจะให้คำตอบเจ้าแน่
คุณชายรอง ตราบใดที่ข้ารู้ความรู้สึกท่านก็พอแล้ว
ไม่พอ ถ้าข้าไม่อาจแต่งงานกับเจ้าข้าคงตายอย่างไม่สงบแน่
คุณชายรองอย่าพูดอย่างนั้น ท่านกำลังจะเป็นพ่อคนแล้ว ท่านควรจะห่วงภรรยาของท่าน ลืมข้าซะเถอะ
แม่นางหลิว แม่นางหลิว แม่นางหลิว
หยุดนะเขาไม่ได้เขาไม่ได้
แม่นางหลิวแม่นางหลิว
คุณชายรองอย่าพูดอย่างนั้น ท่านกำลังจะเป็นพ่อคนแล้ว ท่านควรจะห่วงภรรยาของท่าน
โรงหมอหุยชุน
แค่เพราะผู้หญิงที่ข้าไม่รักกำลังตั้งท้องลูก ข้าเลยต้องยอมแพ้เรื่องผู้หญิงที่ข้ารักอย่างนั้นเหรอ ข้าจะไม่ยอม ข้าปล่อยให้ซูหลานมาทำลายชีวิตข้าไม่ได้
ร้านเต้าหู้อีผิง
เกลียดจริงๆเลยอะแต่ข้าก็ต้องดูแลคุณชาย แต่ตอนนี้ข้ากลายเป็นสาวใช้ร้านเต้าหู้ไปแล้ว พูดจริงนะ ผิวข้าเนี่ยแย่ลงเพราะเรื่องนี้เลย แถมถุงใต้ตาก็โตขึ้นด้วย
เซินปอหนาน
ฮะ
เฮ้ย เซินปอหนานตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วเซินปอหนาน
ฮะ ฮะ พี่นางฟ้า
เป็นอะไรของเจ้าเนี่ย
เออ
เดี๋ยวนี้เริ่มนอนหลังมื้อเที่ยง หลับจนตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้วยังเอาแต่นอนทำไมเจ้าถึงนอนไม่พอ
เออ อืม
นี่ตื่นได้แล้วเซินปอหนานอย่าหลับ
ฮะ เออ พี่นางฟ้าง่วงจังเลยขอนอนหน่อย
ไม่ได้นะ
เออ
จะหลับได้ก็ต่อเมื่อท่านพ่อกลับมาและกินอาหารค่ำกับเรา งั้นเอางี้
ฮะ
เจ้าช่วยข้าจัดเก้าอี้พวกนี้ลุกขึ้น
อ๋อ เออ
เร็ว
ฮะ อืมเออ เออ อ๋อ อ๋อ
โถเอ้ย
เออ
ช่างเหอะช่างเหอะจะกลับไปนอนที่ห้องเลย
อืม อื
นี่
ม
วางของลงก่อนสิ
อ๋อ อ๋อ
อืม ยินดีต้อนรับ
อืม <laughs>
ท่านหมออี ท่านหมออีมาที่นี่ได้อย่างไร อ๋อข้ารู้แล้วท่านเปลี่ยนใจจะรักษาสมองของปอหนาแล้วใช่ไหม
เจ้าฝันกลางวันไปเถอะไม่มีทาง
เอ๊ะ นี่แล้วท่านมาทำอะไรที่นี่
ข้ามานี่เพื่อถามเจ้าอย่างหนึ่ง เจ้ารู้จักคนที่ชื่อเซินป๋อฉีหรือเปล่า
ข้ารู้จัก เขาน่ะเป็นคนที่น่ากลัวท่านฟังดีๆอย่าไปเข้าใกล้เขานะไม่อย่างนั้นน่ะเขาสร้างปัญหาให้แน่
โอ้เจ้าพูดถูกแล้ว มีคนกำลังจะมีปัญหา
ใครกัน
ข้าจะไปรู้ได้ยังไงเล่า ที่ข้ารู้ก็คือไอ้สารเลวนั่นมาที่ร้านของเราและซื้อดอกคำฝอยไปยังไงล่ะ